คำนวณหาเลขออกซิเดชันนะคะ โดยที่มีหลักการอยู่ประมาณ 5 ข้อนะคะ ซึ่งจะอยู่ในเอกสารของเราแล้วนะคะสำหรับคนที่มีหนังสือเรียนเคมีเล่ม 4 นะคะ ก็สามารถที่จะดูได้ในหน้าที่ 83 นะคะ หลักการก็จะมีอยู่ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 คำนวณเลขออกซิเดชันโดยใช้หลักการทั้ง 5 ข้อที่มีอยู่ในเอกสารนี้นะคะ มาดูกันเลย SO2 ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ โดยที่เราก็จะมาดูว่าหลักการที่เกี่ยวข้องระหว่างที่เป็นออกซิเจนกับซัลเฟอร์เขาพูดถึงสารไหน ถ้านักเรียนดูดีๆนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าในตัวของซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ไม่มีประจุไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าก็คือตัวที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ผลรวมของเลขออกซิเดชันตรงนี้ ถ้าเราดูซัลเฟอร์ไดออกไซด์ผลรวมของเลขออกซิเดชันของซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 0 นั่นหมายความว่าการที่เราเขียน เราอาจจะใช้วิธีการแสดงวิธีทำนะคะ เราเขียนแยกย่อยออกไป จะได้ในลักษณะของซัลเฟอร์บวกด้วย 2 อะตอมของออกซิเจน เลข 2 ที่ห้อยตรงนี้นะคะ แล้วก็อะตอมของออกซิเจน เมื่อรวมผลรวมของเลขออกซิเดชันแล้วจะมีค่าเท่ากับ 0 หลังจากนั้นเราก็จะพบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วในข้อที่ 3 นะคะ เขาจะบอกว่าออกซิเจนมีเลขออกซิเดชันเท่ากับ -2 ในสารประกอบส่วนใหญ่ ดังนั้นในกรณีนี้เลขออกซิเดชันของ O ออกซิเจนจะมีค่าเท่ากับ -2 เราจึงสามารถที่จะแทนค่าลงไปได้นะคะสำหรับออกซิเจน ส่วนซัลเฟอร์ที่เราไม่ทราบค่าเราก็จะแทนด้วยตัวแปรไว้ก่อน บวกด้วย 2 อันนี้ก็คือจำนวนอะตอมของออกซิเจนนะคะ คูณกับเลขออกซิเดชันของออกซิเจนเมื่อสักครู่ก็คือ -2 มีค่าเท่ากับ 0 จากนั้นเราก็จะบวกลบเลข 2 คูณกับ -2 จะมีค่าเท่ากับ -4 นะคะ เดี๋ยว เขียนเพื่อให้เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เท่ากับ 0 S ซัลเฟอร์ของเราย้ายข้างข้ามเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะคะลบ4ย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับมา S ซัลเฟอร์ของเราจะมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวก 4 นั่นเองนะคะ นี่คือการคำนวณหาเลขออกซิเดชันของสารประกอบที่มีผลรวมของเลขออกซิเดชันมีค่าเท่ากับ 0 วิธีการสังเกตก็คือถ้านักเรียนไม่เห็นประจุไฟฟ้าด้านบนตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่าผลรวมของเลขออกซิเดชันมีค่าเท่ากับ 0 ก็คือตรงนี้เราจะนำมาแทนค่าในฝั่งขวามือนั่นเอง จากนั้นต่อไปในกรณีต่อไปถ้าเกิดว่านักเรียนไปเจอในกรณีที่มีผลรวมของประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นอย่างเช่น สารประกอบต่อไปนี้ CrO4 2ลบ ความแตกต่างของสารประกอบเมื่อสักครู่ก็คือตรงนี้นะคะ ประจุของสารประกอบจะมีผลรวมของประจุไฟฟ้าก็คือลบ2ดังนั้นตัวเลขลบ2ตรงนี้จะต้องนำมาแทนค่าในฝั่งขวามือนะคะ มาดูวิธีทำกันเลย วิธีทำก่อนอื่นเราก็จะใช้วิธีการแยกนะคะ เหมือนกับในทางคณิตศาสตร์ เราก็จะมีโครเมียม 1 อะตอม บวกด้วยในกรณีนี้คือผลรวม เพราะฉะนั้นจึงเป็นการบวกนะคะ อะตอมของออกซิเจนในที่นี้มี 4 อะตอม บวกด้วย 4O ออกซิเจน มีค่าเท่ากับผลรวมของเลขออกซิเดชันอยู่ตรงนี้นะคะ มีค่าเท่ากับลบ2เมื่อเราได้แล้วต่อไปก็คือการแทนค่าลงไปในสมการ กรณีนี้ก็จะคล้ายๆกับก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเลขออกซิเดชันของ O ออกซิเจนจะมีค่าเท่ากับลบ2ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะแทนค่าได้ว่า Cr บวกด้วย 4 และลบ2เท่ากับลบ2จากนั้น Cr โครเมียมบวกด้วย 4 คูณกับลบ2จะมีค่าเท่ากับลบ8นะคะลบ2 Cr ย้ายข้างอย่างรวดเร็วลบ8เราก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกับลบ2นะคะ ก็คือย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับจากลบ8จะกลายเป็นบวก8เดี๋ยวครูจะเขียนแสดงวิธีทำให้ด้วยลบ2บวก8จากนั้นเมื่อลบ2รวมกับบวก8จะมีค่าเท่ากับบวก6เราก็จะได้เลขออกซิเดชันของธาตุโครเมียมมานะคะ ก็คือบวก6ถ้า มีจำนวนอะตอมมากกว่า 1 วิธีการทำอย่างไรนะคะ จะอยู่ในตัวอย่างต่อไปก็คือตัวนี้ Cr2O7 2 ลบ สังเกตดูว่าตัวเลขที่เราทราบเลขออกซิเดชันแล้วก็คือ O ออกซิเจนนะคะ ส่วนโครเมียมตอนนี้ของเรามีอยู่ 2 อะตอม จะมีวิธีการอย่างไร ก็จะไม่ได้แตกต่างจากวิธีทำก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือการแยกก่อน ตอนนี้เราจะเห็นว่าโครเมียมของเรามี 2 อะตอม ดังนั้นเราจึงจะต้องเขียนเลข 2 ไว้ด้วยนะคะ ก็จะได้เป็น 2 Cr บวกด้วยจำนวนอะตอมของออกซิเจนในที่นี้ก็คือ 7 นะคะ 7O ผลรวมของเลขออกซิเดชันมีค่าเท่ากับลบ2คือตัวเลขที่แสดงอยู่ด้านบน หลังจากนั้นคือการแทนค่า 2CR เหมือนเดิมบวกด้วย 7O ของเราก็คือลบ2เท่ากับลบ2 2CR บวกด้วย7คูณ2ได้7คูณลบ2ได้ลบ14เท่ากับลบ2วิธีการนี้นะคะจะทำให้นักเรียนสามารถที่จะทบทวนแล้วก็ดูไปได้เป็นขั้นตอนนะคะ ก็จะทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้น ทีนี้ย้ายข้างลบ14ย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับจะกลายเป็นบวก14ลบ2บวก14จะมีค่าเท่ากับ บวก 12จากนั้นสังเกตดูว่าตอนนี้นะคะเราจะมีโครเมียมอยู่ 2 อะตอม ในการคิดเลขออกซิเดชันนั้นนะคะ เราจะคิดเลขออกซิเดชันของธาตุเพียงแค่ 1 อะตอมเท่านั้น ทีนี้เราจึงจะสามารถหาเลขออกซิเดชันของโครเมียมได้ก็คือการนำเอาเลข 2 ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ไปหารกับค่าของเลขออกซิเดชันที่เราหามาได้นะคะ เราก็จะได้เป็นโครเมียม 1 อะตอม อย่าลืมนะคะ เราจะต้องคิดเพียงแค่ 1 อะตอมเท่านั้น เราจะไม่คิดเลขออกซิเดชันของ 2 อะตอมนะคะเรียบร้อยไปแล้ว นี่ก็คือวิธีการคิดเลขออกซิเดชันในกรณีที่ผ่านมาก็คือเราจะพบว่าเลขออกซิเดชันของ O ออกซิเจนจะมีค่าเป็นลบ2ส่วนใหญ่ คำถามก็คือ แล้วจะมีสารประกอบไหนไหม ที่เลขออกซิเดชันของ O ออกซิเจนไม่เท่ากับลบ2นักเรียนคิดว่ามีไหมคะคำตอบก็คือมีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน